โอเคค่ะทุกคนเนาะก็คลิปนี้นะคะ อาจจะเป็นคลิปที่สั้นๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเผอิญว่าวันนี้เราโดนลิขสิทธิ์นะคะ คือโดนเตือนเรื่องลิขสิทธิ์ค่ะมาหนึ่งเรื่องก็คือเกี่ยวกับเนื้อเรื่องในการ์ดของอายาคาชินะคะก็หลังจากนั้นก็คือในอายาคาชิเนี่ยถ้าเราจะทำเป็นคลิปจริงๆนะทุกคนเราคงจะทำเป็นการแค่มานั่งเล่นอีเวนต์เฉยๆนะคะ แล้วก็ เออเรื่องพวกเนื้อเรื่องเนี่ยเราก็จะไม่มีการลงในคลิปนั้นแล้วนะคะ เพราะว่าโดนเตือนมาหนึ่งครั้งแล้วนะคะเราก็เลยคิดว่า ไอคลิปที่เป็นเนื้อเรื่องเนี่ยก็เลยตัดสินใจลบไปเลยค่ะ เพราะว่าไม่อยากโดนอีกอะเนาะก็จริงๆถามว่ายื่นอุทธรณ์ได้ไหมได้ค่ะ แต่ว่าไม่เอาดีกว่า คือกลัวนะคะ ก็เลยลบไปเลยดีกว่าทุกคนก็เลยแอบเสียดายนิดนึงตรงที่ ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ทำเกี่ยวกับอายาคาชิที่เป็นสุ่มกาชา หรือว่าจะเป็นในส่วนของเนื้อเรื่องนะคะไม่เออสุ่มกาชายังทำอยู่ค่ะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ทำ ในส่วนของอ่ะอัดเนื้อเรื่องแล้วก็ แนะนำเกมอายาคาชินะคะ เพราะว่าไอ้ส่วนของแนะนำอายาคาชิก็โดนไปด้วยทุกคน เออ ก็เลยโดนไปด้วย ก็เลย เสียดายตรงนี้นะคะ ก็โดนเตือนไปแล้วหนึ่งครั้ง ก็อยากจะให้ทุกคนแบบรวบรู้พร้อมกันนะว่า อ่า เราอาจจะไม่ได้ลงเนื้อเรื่องอายาคาชิกับ เออส่วนของแนะนำแล้วนะคะ ก็เสียดายเหมือนกัน แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ แล้วงั้นเกมอายาคาชิเนี่ยก็จะทำแค่เล่นอีเวนต์แล้วก็ อืม เล่นอีเวนต์แล้วก็แบบว่าอย่างเดียวค่ะ ดีกว่าเล่นอีเวนต์อย่างเดียวเพราะว่าโดนไปแล้วแล้วมันรู้สึกเจ็บอะเนาะส่วนเกม Sword Art ก็คือยังเล่นปกตินะทุกคนก็คือยังได้ค่ะ ยกเว้นแค่อายาคาชิก็จะทำแค่เป็นการเล่นอีเวนต์นะคะ แค่นั้นเลยแล้วก็จะไม่มีการ อัดเนื้อเรื่องอีกนะคะ ก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยแล้วก็คลิปที่เป็นเอ่อเนื้อเรื่องของการ์ดเนี่ยก็คือลบไปแล้วนะทุกคนขออภัยด้วยนะ แต่ก็มาอธิบายให้ทุกคนได้ฟังค่ะเพราะอาจจะไม่ได้อัดเนื้อเรื่องแล้วนะคะ แค่นี้ละค่ะ